อ่าพี่น้องวันนี้ได้ เนื้องัวมาเนาะครับไอ้สบายนางให้มาลวกสะดุ้งจะนอยสิเป็นลาบ สะดุ้งละมั่งนี่พี่น้องพักไว้ก็เย็นนั่นล่ะเอามาปรุงก็เลยบัดนี้ก็มีนี่แหละไอ้ เพียก็อุ่นนั่นล่ะนี่ ใส่เกลือไปเลย เดี๋ยวได้ครับเด้อ พี่น้อง ใส่เลือดแล้วนะ เลือดใส่เพียใส่ดีแล้วอืม ท่านนี่ ใส่ข้าวคั่วแล้วใส่ข้าวคั่วหัวหอมก่อนนะ อ่ะใส่แล้วพี่น้องคนด้วยนี่ โคเลโคเลโคเล สีสันเป็นไงพอได้อยู่เด้เนาะ นักผักขี้ริ้วหลาย ใส่หลายสบายนั่งอ่ะนะ ประมาณนี้พี่น้อง สีสดใส เดี๋ยวตักเลยบัดนี้ พี่น้องก้อยสบายนั่งก้อยเนื้อละได้ไอ้สบายนั่งเน้นสบายนั่งหลายๆนะผักขี้ริ้ว แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อสบายนั่งตอนใหญ่ๆเลย เฮ็ดแบบเลย มันสิแซ่บนะ พักกันได้ยังกินเนาะมาแซ่บๆนะครับเด้อมา แซ่บนำกันครับ มาพี่น้องก็ได้ละบัดนี้ อืม ก็มีแหนมไอ้ <coughs> สามห่อเนาะอืม นี่แหละพี่น้องเมนูห้องหมดนี้มาแซ่บๆกับนมบนเด้อครับเด้อ อืมผักก็นี่แหละผักไอ้นี่ กับข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็เต็มติ๊บพี่น้องมาแซ่บๆน้ำนมบนเด้อครับเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับ